بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم في الدارين آمين صاحب الرجل المبتورة วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของ ชายคนหนึ่งที่ถูกตัดขา หรืออีกในหนึ่งในเรื่องนี้จะกล่าวถึงเรื่องความฝันอันสูงสุดของหนุ่มน้อย ทั้ง4คน <coughs> เป็นความฝัน ที่ พวกเขานั้นได้ แชร์แบ่งปันความฝันอันสูงสุดของแต่ละคนและชีวิตก็ดำเนินไป <coughs> ความฝันของแต่ละคน ที่มีพลังนั้น มันจะไปสอดคล้องหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่าอินนะมาลิกุลลิมริอิมมานะวาแต่ละคนจะได้รับตามที่ตนเองนั้นเจตนาเอาไว้ฝันที่มีพลังเอาไว้ แต่ความฝันของแต่ละคนที่เกิดขึ้นเป็นจริง <coughs> มันตอบโจทย์ชีวิต ที่ ดีที่สุดหรือไม่เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน อุรวะตุบนุซุบัยร์อิบนุอาวามท่านอุรวะห์บินซุบัยร์ <coughs> ซึ่งเป็นบุตรของท่านซุบัยร์บินอาวามเรารู้กันดีท่านซุบัยร์บินอาวามเป็นหนึ่งในอะฮัดุลมุบัชชีรีนบินญันนะห์ หนึ่งในคน10ซอฮาบะห์10ท่านที่ท่านรอซูลุลลอฮ์การันตีได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน ในชีวิตของท่านมีประวัติ <coughs> อันดีงามมีคุณค่าในการศึกษานะ หนึ่งในบุตรของท่านคือท่านอุรวะห์บินซุบัยร์ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังกิตติศัพท์ความเคร่งครัด พลังในการใช้ชีวิตของท่าน รอจุลุนซอฮิบวะรอินเป็นชายที่เป็นผู้ที่มีความ วะรอินมีความวะเราะมีความเคร่งครัดวะตักวาเป็นคนที่มีความยำเกรงอัลลอฮ์ ว่าซอลาฮินเป็นบุคคลที่มีความดีงาม กานะกัดรอซามะฮะดะฟะฮุอัลอักบัร นั้นท่านได้วาดความฝันอันยิ่งใหญ่เอาไว้ฮะดัฟเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่หรือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่นะ เอาไว้ วะฮัดดะดะกอยะตะฮูและได้กำหนดปลายทางชีวิตของเขาเอาไว้ มุซุซอบะห์ตั้งแต่ยังเด็กอยู่เลย เรื่องมันเป็นอย่างไรล่ะยามะอะฮูมัจลิซุนบิอะควัยฮิ มัจลิสในสถานที่หนึ่งนั้นได้รวบรวมท่านอุรวะห์บินซุบัยร์ พร้อมกับ พี่ชายของท่านคืออับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์ ว่ามุสอับบินซุบัยร์แล้วก็พี่ชายอีกคนหนึ่งคือท่านมุสอับบินซุบัยร์สามคนเนี่ยเป็นพี่น้อง ร่วม บิดาเดียวกัน เสร็จแล้วในวัยไล่ๆกันนั้นมีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งวะมะอะฮูซอดีกูฮุม อับดุลลอฮ์อิบนุมาลิก บินมารวาน ก็คือท่านอับดุลมาลิกบินมารวานชื่อนี้ถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์เราจะคุ้นเคยกันดีว่า ท่านคือใคร นึกออกไหมว่าคนนี้เป็นใคร ประวัติศาสตร์อับดุลมาลิกบินมารวานคนนี้นั้น เป็นคอลีฟะห์ในราชวงศ์อมาวียะห์นะ คนนี้ นะเป็นปู่ของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซ นั้น สี่คนสี่หนุ่มน้อยในวัยเด็ก ชาบาบนเป็น หนุ่มน้อย ละหุมตุมูฮาตุนกะบีรตุนแต่ว่ามีความฝันมีความกระหายอันยิ่งใหญ่ ลัมยะกูนูยันซุรูนะอิลาซักติดดุนยาพวกเขาไม่ได้เพียงแค่มองดู เพียงแค่การ ซัก หลุดแปลว่าในแปลว่าการล่มสลายการผุพังความสูญสลายชีวิตในโลกดุนยานี้ไม่ได้มองไป ใช้ชีวิตให้หมดไปแต่ละวันแต่ละวันไม่ใช่ ว่าแต่ว่าพวกฮิอุมูริฮาและไม่ได้มองดู ความ ไม่ได้มองดู ความผุพังของตะวาฟุแปลว่า ความ เศษนะ เศษของความผุพังในโลกดุนยานี้ไม่ได้มองดูชีวิตที่มันหมดไปตัวเองแล้วก็โลกดุนยานี้ไปวันๆไม่ใช่ เขาทำยังไงล่ะ กอลูฟีมัจลิซฮิมซาลิกะพวกเขาได้กล่าวไว้ในที่ที่เขานั่งรวมตัวกันนั้น ลียัซกุรกุลวะฮิเดนมิน นา เพื่อเขาจะได้พูดถึง อัมนียะตะฮูฟิลฮายะ ความหวัง อันสูงสุดเป้าหมายในชีวิตของเขา นั้นมานั่งดูด้วยกันแต่ละคนเนี่ย ไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดาเพราะแต่อนาคตแต่ละคนนั้น เป็น จะมีประวัติศาสตร์จารึกไว้ในแต่ละคน นั้นตั้งแต่ในคนเหล่านี้นั้นตั้งแต่เด็กแล้วนั้นเขามีความฝัน อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาไม่ใช่ใช้ชีวิตอยู่ไป โดยไม่มีอะไร ไม่ได้คิดอะไร ชีวิตหมดไปแต่ละวันแต่ละวัน ไม่ใช่นะคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มีความยิ่งใหญ่เขาจะมีความฝันอันยิ่งใหญ่มาตั้งแต่เด็กแล้ว เรามาดูว่าความฝันอันยิ่งใหญ่ของคนสี่คนนั้นคืออะไร กอลอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร พี่ชายคนโตสุดคือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรกล่าวว่าอัมนียะตี ความฝันของท่านอันยิ่งใหญ่นั้นคืออันอะกูนะมาลิกุลฮิยาซวัลอิรอกฉันจะเป็น กษัตริย์ของอาณาจักรฮิยาซแล้วก็ประเทศอิรัก ฮิยาซคืออาณาจักรของมักกะฮ์และนครมะดีนะห์ ความฝันนั้นยิ่งใหญ่เลย แต่ตั้งแต่ยังเด็กเลย ว่าก็ละมุสอับ <coughs> กล่าวว่าอัมนียตีความฝันของฉันเป้าหมายของฉันอันยิ่งใหญ่นั้นคืออันอะกูนะมะลิกุลอิรอกีฉันจะเป็นมะลิกเป็นกษัตริย์ เป็นผู้ปกครองของชาวอิรักทั้งหมดเลย เสร็จแล้ว หนุ่มน้อยคนที่สามคือวะกอและอับดุลมาลิกบินมารวาน อับดุลมาลิกบินมารวานกล่าวว่าอัมนียตี เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของฉัน อันอะกูนะมาลิกุดดุนยา กุลลูฮาฉันจะเป็นมาลิกเป็นกษัตริย์ของดุนยานี้ทั้งหมดเลย นั่นคือความฝันของสามหนุ่มที่กล่าวถึงชีวิตตั้งแต่ตั้งเด็กแล้วมีความฝันแบบนี้ เสร็จแล้ววะบากียะอุรวะตุซอมิตัน อุรวะยังคงอยู่คนยังนิ่งอยู่เหลืออุรวะที่ยังนิ่งอยู่ ยังซุรุบิอัยนิฮาอิลาอุฟุกิลบะอีด โดยที่สายตาของอุรวะห์บินซุบัยร์นั้นมองไป จด ปลายท้องฟ้าอันไกลเลยคือมองไปที่ตินมองไปไกลมากเลย อุฟุกแปลว่าสุดสายตาของตีนฟ้าเนี่ยอันบะอีดอันยาวไกล มองไปจด ตีนฟ้าอันยาวไกลเลยมุ่งพุ่งไปสายตามองไปสุดขอบฟ้าเลยก็ว่าได้ วะกัดขอรยะบิซิฮนิฮิมินฮุดูดิลอัรฎิแท้จริงแล้ว ท่านอุรวะนั้น ภายในของเขานั้นภายในของท่านอุรวะนั้นได้มันออกไปจากเกินขอบเขตของดุนยานี้ไปแล้วเนี่ย มองสุด ไกลไปถึงตีนฟ้าและเหมือนว่า ข้างในบิซิฮนีภายในหัวใจของท่านนั้น มองไปหลุด นะออกนอกดุนยานี้ไปแล้วเนี่ย รอจุลัน รอฮิลันเป็นผู้ที่เดินทางไป จินตนาการไปเนี่ยบิตัฟกีริฮีเนี่ยเดินทางไปด้วยกับความคิดก็คือจินตนาการด้วยความคิดหัวหน้า ไฮซุอันนะอีมิลอักบัรมองไปที่ความสุขที่มันยิ่งใหญ่ที่สุด อุรวะห์มองไกลไปมันผ่าน แต่ความสุขความสบายในดุนยานี้ไป ในดุนยานี้ที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนแสวงหานั้นมองผ่านไป วัสอาดะติลอาซัมและมองผ่านความสุขอันยิ่งใหญ่และมองไปถึงความสุขอันยิ่งใหญ่กว่า วะกานะสลาสะตุ เพื่อนอีกสามคนเนี่ย ยันจะรู้นะมายะกูล ก็รอคอยสิ่งที่อุรวะห์จะกล่าวว่าเนี่ยฝันอันยิ่งใหญ่นี่คืออะไรนะ เอามาแชร์กัน วะบะดะละฮะวาตินหลังจากชั่วระยะคู่หนึ่ง ก็แล้วฮุม ท่านอุรวะห์ก็กล่าวกับเพื่อนอีกสามคนฟีฮูดูเอ็นมัมซูฮินในฐานะสถานะที่มีความนิ่ง บิรอยะนิ่งมุมะ มูซาวีเยนและมีความมั่นคงบิรอยะ ยึดมั่นบิรอยะกับความฝันอัลซอดิกที่มั่นคง และกล่าวช้าๆว่าอัมนียะตีความฝันอันยิ่งใหญ่ของฉันนั้นคือไอยุดคิลานิลลาฮุอัซซะวะญัลละอันญันนะห์ ให้อัลลอฮ์ให้สวรรค์ฉัน พูดง่ายๆคือความฝันของฉันคือสวรรค์ ไม่ได้มองในดุนยานี้ซึ่งต่างกับเพื่อนอีก3คนที่จะเป็นใหญ่มีหน้าที่ ครอบครองอำนาจในดุนยานี้ไม่ เป็นอุรวะห์บอกว่าฉันต้องการสวรรค์ นั้น มุศลิฟคนแต่งหนังสือนะท่านก็กล่าวในความฝันอันนี้ ฮูนาณที่นั้นซอวรตเป็นกัลอามานี ความฝันทั้งหมดเลยมันเหมือนเป็นเล็กมากเลย หวังแม้ว่าความฝันของอับดุลลอฮ์ อับดุลมาลิกบินมารวานเนี่ยจะเป็นกษัตริย์ครอบครองดุนยานี้ทั้งหมดเลยก็ยังถือเล็กมากเลย วะอัศบะฮัตลาตุซาวีชัยอันและความฝันนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะไปเทียบเท่าสิ่งใดเลยอามามะฮาวิลอามียะอัลอาซีมากับความฝันอันยิ่งใหญ่อันนี้ ได้สวรรค์ อินนะฮัลญันนะห์เพราะความฝันของอุรวะห์บินซุบัยรนั่นก็คือสวรรค์ อัลลตีฟีฮามาลาไอนุนรออัตซึ่งสายตาไม่อาจที่จะเห็นได้ในความสวยงาม วะลาอูซุนุนซะมิอัตไม่อาจหูนั้นไม่อาจที่จะได้ยินได้ในความไพเราะ ไม่เคยได้ยินมาแบบนี้ก่อนเลยไพเราะมากเลย วะลาคอตรนและไม่อาจที่จินตนาการได้นึกได้อาลากัลบิลบะชรกับ หัวใจของมนุษย์ก็คือความคิดความอ่านความรู้สึกของมนุษย์นั้นไม่อาจที่จะจินตนาการได้ว่ามันสุข และมันสวย ขนาดไหน อันญันนะตุก็คือสวรรค์อัลลตีลายุฟนา ลายุฟนานะอีมุฮาซึ่งความสุขในสวรรค์นั้นมันจะไม่สูญสลายไปไหนมันจะเป็นนิจนิรันดร์ อันญันนะห์ก็คือสวรรค์อัลลตีอัรฎุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎ์ สวรรค์ด้วยความกว้างของสวรรค์นั้นคือ7ชั้นฟ้าไปถึง7ชั้นแผ่นดิน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น กับคนสามคนกับความฝัน อันยิ่งใหญ่ ที่ หนุ่มน้อยทั้ง4คนนั้นได้มีความฝันเอาไว้ เสร็จแล้วดูเหมือนไม่มีอะไร ดูหน้าถัดมา วัฟตะรกะอันญัมอุศฆีรุ อะลาศอดาฮาซิลอามานีอัลมุตะฟาวิตะ เสร็จแล้ว กลุ่มคน กลุ่มชายทั้ง4คนซึ่งอันญัมอุศฆีรเป็นกลุ่มเล็กๆ4คนเนี่ย ก็แยกย้ายกันไป อะลาศอดาฮาซิลอามานีกับณความฝัน อันยิ่งใหญ่ที่แตกต่างกันไป วะมัรรัตมารกบะตุลอายามและวันเวลาส่วนองค์ประกอบของวันเวลาหรือเหตุการณ์ต่างๆนั้นมันก็ผ่านไป ตะกุซุ ไซรุฮาฟีตอรกิลฮายะห์ ดังการดำเนินชีวิตของแต่ละคนนั้นก็ดำเนินไปตามเส้นทางของชีวิต ก็คือแตกต่างกันไป ท่านอับดุลมาลิกบินมารวานก็อยู่ในเส้นทางของท่านกับลูกหลานของบันีอุมัยยะห์ ท่านอุรวะห์บินซุบัยร์ก็อยู่ในเส้นทางของท่านที่ท่านฝันเอาไว้เมื่อฝันว่าจะ ไปสวรรค์ก็ไม่ได้ไปนุ่งมุ่งอะไร ฝันจะไปสวรรค์ก็คือเรียนรู้ศาสนา จนกระทั่งว่าท่านได้รับ การยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน AHLUL KHAIR อะห์ลุลมะดีนะห์เป็นหนึ่งในปราชญ์ทั้ง7ของนครมะดีนะห์ในยุคของท่านคือยุคตาบีอีน วะดารัตอัลลายาลี ดูวะรอตะฮาและช่วง วันเวลามันก็หมุนเวียนไปตามวงจรของมันก็คือแต่ละคนก็มีวงจรชีวิตไปเหตุการณ์ผ่านไป วะอาซารัต อัลอะฮดาซุอาวาซิฟะฮาและเหตุการณ์ต่างๆนั้นมันก็ได้ทิ้งร่องรอยคือมันก็ได้เกิดขึ้นตามช่วงเวลาของมัน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงนั้นมี ชีวิตพลิกผัน วะอีลัน และในขณะนั้นเอง ในช่วงเวลานั้นเองผ่านไป ประมาณ20ปีเกือบ20ปี บิอับดุลลาฮิบนุซุบัยร์ อีลัน ก็มีเหตุการณ์นะ อีลันท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์เนี่ย ยัสบะฮุ คอลีฟะ ตันก็กลายเป็นคอลีฟะห์ กลายเป็น ผู้ปกครองกลายเป็นคอลีฟะห์กลายเป็นกษัตริย์อะลัลฮิยาซวัลอิรักของอาณาจักร ฮิยาซแล้วก็ประเทศอิรัก ในเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงนั้น เหตุการณ์ทั้งการเมืองความผันผวนเกิดขึ้นมากมายเลย มันทำให้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์นั้นกลายเป็น คอลีฟะห์ประกาศตนเป็นคอลีฟะห์ ของอาณาจักร ฮิยาซ ไม่ยอมรับ การเป็นคอลีฟะห์ของกษัตริย์ในราชวงศ์อามาวียะห์ตั้งตนเป็นกษัตริย์เองเลยแล้วคนส่วนใหญ่ ทั้งชาวฮิยาซทั้งหมดชาวอิรักทั้งหมดก็ยอมรับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์ เป็นกษัตริย์ตามที่ฝันเอาไว้ในวัยเด็ก พอเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรฮิยาซของอาณาจักรอิรักแล้วนั้นซุมะยูวัลลีอะคอฮุมุสอาบัน ก็แต่งตั้งน้องชายคือท่านมุสอับเนี่ย ไปปกครองยูวัลลีไปปกครอง ชูอูนัลอิรอกียีนเรื่องราวต่างๆของประเทศอิรักก็คือเป็นข้าเรือเป็นข้าหลวงไปปกครองประเทศอิรัก ช่วงระยะเวลานั้นพอได้เป็น คอลิฟะห์แล้วก็แต่งตั้งน้องชายเนี่ยให้ไปเป็นข้าหลวงปกครองประเทศอิรักตามที่ฝันเอาไว้ในขณะตอนยังเด็กอยู่เลย ตามฝันเลย เช่นเดียวกันเลยนะว่าจะดูรุดาอิรตุซิเราะบัยนะฮุมา และมันก็จะมีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นที่เป็นการขัดแย้ง ซิเราะเนี่ยการขัดแย้ง บัยนะฮุมาระหว่าง พี่น้องทั้งสองคน คือระหว่าง อับดุลลอฮ์ อิบนุซุบัยร แล้วก็น้องชายมุสอับบินซุบัยรเนี่ยสองคนเนี่ย เกิดข้อพิพาท ว่าบัยนะซอดีกีอัศบะ ระหว่างเกิดขึ้นกับเพื่อนในขณะที่ยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยอับดุลมาลิกบินมารวานกับอับดุลมาลิกบินมารวาน เขาบอกสองขั้วอำนาจในขณะนั้นดังกล่าวไว้แล้ว แต่ช่วงนั้นมีคอลีฟะห์อาณาจักรอิสลามนั้นมีอาณาจักรอิสลามแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายที่หนึ่งนั่นคือฝ่าย คอลีฟะห์ที่สืบมาจาก ตระกูลของบะนีอุมัยยะห์ ตั้งแต่ท่านมุอาวิยะห์มาเนี่ยลูกหลานมาจนกระทั่งมาถึงอับดุลมาลิกบินมารวาน เสร็จแล้วอีกซีกหนึ่ง ซีกของ ชาวฮิญาซก็ตั้งอาณาจักรอิสลามมาเป็นเมืองหลวงอยู่ที่ประเทศที่มักกะฮ์คือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรเนี่ย ก็เกิดข้อพิพาทกัน ซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ย ตอนเด็กนะเคยเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่ามันเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นในชีวิตมันพลิกผัน ทำให้สองกลุ่มนั้นมา เป็นศัตรูเลยก็ว่าได้แล้วก็เกิดสงครามเกิดขึ้นระหว่าง อับดุลมาลิกบินมารวาน ซึ่งเป็นในขณะนั้นได้รับการสถาปนาเป็นคอลิฟะห์แล้วนะ แต่ก็เป็นคอลิฟะห์เนี่ยยังไม่เบ็ดเสร็จในอาณาจักรอิสลามก็เพราะว่ายังมีคอลิฟะห์อีกคนหนึ่งที่ตั้งราชวงศ์ขึ้นมา ในตำแหน่งผู้นำอยู่ที่ มักกะฮ์คืออับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรคนนี้แหละ นั่นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างสองก๊กสองฝ่ายฝ่ายที่หนึ่งคือฝ่าย อับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรแล้วก็น้องชายคือมุสอับบินซุบัยรเนี่ยเกิดขึ้นอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งคืออับดุลมาลิกบินมารวาน ฮัตตาอิลากุติลาจนกระทั่งจบเหตุการณ์ขัดแย้งก็จบลงด้วย การเสียชีวิตของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรแล้วก็มุสอับบินซุบัยรสองคนเสียชีวิต เสร็จแล้วอัศบะฮะอับดุลมาลิกคอลีฟะตัน อะลัดดุนยาเสร็จแล้ว อับดุลมาลิกบินมารวานเนี่ยก็กลับมาเป็นคอลีฟะห์เป็นกษัตริย์ของอาณาจักรอิสลามนี้ทั้งหมดเลย วะมาลิกุลฮิยาส เป็นกษัตริย์ของแคว้นฮิยาสวัชชามของแคว้นชาม วัลอิรัก ของแคว้นอิรักวะคารอซานของแคว้นคารอซานคารอซานคือกลุ่มอุซเบกิสถานในปัจจุบันเนี่ยประเทศนั้น วะมากานะตาบิอันและอาณาจักรต่างๆที่ ติดตามหรือที่ยอมรับลิลคิลาฟะห์มินบุลดาน ตำแหน่งการเป็นผู้นำของเมืองต่างๆก็คืออาณาจักรอิสลามไปถึงไหนนั่นก็คืออับดุลมาลิกบินมารวานนั้นก็เป็นคอลิฟะห์เป็นกษัตริย์ของก็คือ อำนาจทั้งหมดก็กลับมาเป็นอยู่ในเงื้อมมือของราชวงศ์อมวียะห์อีกครั้งหนึ่งภายใต้การนำการเป็นกษัตริย์ของอับดุลมาลิกบินมารวาน ก็เป็นไปตามเจตนาไว้ที่ตั้งแต่เด็กเลย นะว่า อับดุลมาลิกบินมารวานความฝันอันยิ่งใหญ่ของท่านก็คือ ขออยากจะเป็นกษัตริย์ ของ อาณาจักรอิสลามทั้งหมดเลย อับดุลลอฮ์บินซุบัยร์บอกว่าฉันจะเป็นกษัตริย์ของแคว้นฮิยาส มุสอับบินซุบัยร์บอกว่าฉันอยากจะเป็นผู้นำของประเทศอิรัก ได้ตามทั้งหมดเลยนะ ซะลาซุอัมนียาตความฝันอันยิ่งใหญ่ของสามคน แต่ฮักกอตฟีอะวามินกอลิลาตินได้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเพียงเล็กน้อยก็เกิดขึ้นเป็นจริงตามที่ฝันเอาไว้ แต่ประเด็นคือวะลากินนะฮะแต่ถ้ามันเป็นความฝัน วะลากินนะฮะอัมนียาตุนอัมนียาตุนนะมันเป็นความฝัน วะอริดะตุน ลิซวาน ที่พร้อมที่จะสูญสลาย เพราะอับดุลมาลิกบินมารวาน เพราะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์เนี่ย ตั้งตนเป็นกษัตริย์นั้นอยู่ช่วงระยะเวลา2 ปีกว่าๆเสร็จแล้วก็ ต้องถูก สูญสลายไป วาซาลัต อันอับดุลลอฮ์วะมุสอับ นั้นความฝันของอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์แล้วก็มุสอับบินซุบัยร์นั้นก็หมดไปสลายไปหมดไปได้แล้วก็หมดไปอย่างเร็ว ได้มาเร็วแล้วก็สูญไปเร็วสูญหายไปเร็ว วะซะตะซูลุอันอับดุลมาลิกและเช่นเดียวกันเลยนะ ความฝันของอับดุลมาลิกบินมารวานเนี่ยมันก็พร้อมที่จะสูญสลายไปแล้ว วะฮากาซา ดังเยี่ยงดังเช่นนี้แหละ ยูฮีตุอัซวานบิคุลอัมนียะติน ความสูญสลายความสิ้นสุดนั้นมันพร้อม มันล้อมรอบมันลายรอบในทุกๆความฝัน ดุนยาวียะตินมะฮดูดะตินถ้าเป็นความฝันเพียงแค่ในโลกดุนยานี้นั้นแม้ว่าจะฝันอยากจะได้อะไรก็ตามในดุนยานี้ฝันจะใหญ่ระดับใดก็ตามความฝันนั้นพร้อมที่จะสูญสลายไปดูในกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ กลับไปดูอ่านประวัติศาสตร์ดูเลยช่วงคอลิฟะห์ในช่วงนั้น ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานั้นมันพลิกผันได้ตลอดเวลา แต่มันอัลลอฮ์เมื่อได้ตั้งใจเจตนาอะไรไว้เนี่ยที่มีความฝันความตั้งใจที่มีความเด็ดเดี่ยวมีความมั่นคงเนี่ยสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นเป็นจริง แต่ฝันที่ได้นั้น กับผล อันยิ่งใหญ่นั้น มันจะต่างกัน ประเด็นก็คือว่าฝันที่ว่ามันยิ่งใหญ่ในดุนยานี้มันตอบโจทย์ในอาคิเราะห์หรือไม่ นั้นความฝัน หนุ่มน้อย3คนที่ฝันอันยิ่งใหญ่ในเรื่องของดุนยานี้ได้อยู่ในเงื้อมือเสร็จแล้ว ความฝันของ2คนเนี่ยได้แล้วก็หมดไปแล้วสูญสลายไปแล้ว และความฝัน อีก ความฝันหนึ่งที่ยิ่งใหญ่คือความฝันของอับดุลลอฮ์อิบนุมาลิกบินอับดุลมาลิกฝันในตัวนี้ได้แล้วแล้วก็พร้อมที่จะสูญสลายไป วะบะกยัตอัลอัมนียะตุอัลอุซมาแต่ว่าความฝันอันยิ่งใหญ่เนี่ยมันยังคงเหลืออยู่อีก คือใครล่ะอัมนียะตุอุรวะห์บินซุบัยรคือความฝันของอุรวะห์บินซุบัยร ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยฝันว่าอยากจะได้สวรรค์เนี่ยยังไม่เกิดขึ้น ยะรยุรวา อันอับดุลมาลิกบินมารวานได้มีเรื่องเล่ารายงานมาจากท่านอับดุลมาลิกบินมารวาน อันนะฮูบะดะอิสติกรอริคิลาฟะห์หลังจากที่ตำแหน่ง ผู้นำของท่านนั้นมีความนิ่งมีความสงบ มั่นคงแล้ว อิสติกรอริคอลิฟะห์ คิลาฟะห์นะ มีความสงบมีความมั่นคงในตำแหน่งคิลาฟะห์ไม่มีใครไม่มีปัญหาภายในแล้ว แต่ซักกรอซาลิกัลมัจลิสะ อับดุลมาลิกบินมารวานก็นึกถึง เหตุการณ์ ซาลิกัลมัจลิสเหตุการณ์ที่ตนเองกับเพื่อนอีก3คนเนี่ยได้เคยวาดฝันอันยิ่งใหญ่เอาไว้ มาอัสดกออีฮีอัสซาลาซะกับเพื่อนอีก3คน นึกถึงย้อนกลับไปในอดีต เราเคยฝันกันไว้ในวัยเด็กที่เป็นเพื่อนกัน4คนฝันแต่ละคนก็มีความฝัน ก็และก็กล่าวว่าเราก็จะฮักก็อัมนียะตุซาลาซะตุ ชาย3คนนี้ความฝันของเขานั้นได้เกิดขึ้นจริงแล้วคือความฝันของตนเองอยากจะฝัน เป็นกษัตริย์ของอาณาจักรอิสลามก็ได้แล้ว แล้วก็ความฝันของอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรฝันว่าจะเป็นคอลีฟะห์ของอาณาจักรฮิยาซก็ได้แล้วความฝันของมุสอับบินซุบัยรฝันว่าจะเป็นผู้ปกครองของอิรักก็ได้แล้ว แล้วกล่าวต่อไปว่า วะอินนี ละอัรจูฉันหวังว่าอันตะกูนะอัมนียะตุอุรวะห์มุตะฮักกิกอตัน ความฝันของอุรวะห์บินซุบัยรนั้นต้องเป็นจริงฟิลอาคิเราะห์ ในโลกอาคิเราะห์ซุมมะบะกาต่อมาก็ร้องไห้ บอกว่า เป็นจริงนั้นเมื่อ ฝันอัลลอฮ์ให้ตามที่ฝันเอาไว้ นะแต่ว่าฝันในดุนยานี้มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม แต่มันพร้อมที่จะสูญสลายไป <coughs> และตนเองก็เหมือนกันฝันว่าวันนี้ เนี่ยได้มาแล้วในตำแหน่งสิ่งที่ต้องการแต่ว่าอีกไม่นานมันก็ต้องหมดไป มันทำให้นึกถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของ อุรวะห์บินซุบัยร์นะว่าฝันของท่านใหญ่กว่าคือฝันในสวรรค์ นั่นคือเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมานะ ในเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ สะท้อนให้เราได้ มีความคิดสะท้อนให้เรานั้นได้มีเป้าหมายมีความฝันในชีวิตของเรา ว่าความฝันที่ ยิ่งใหญ่นั้นมันจะต้องมีและความฝันที่จะ support กับเราอย่างนิจนิรันดร์มันคืออะไรถ้าฝันเพียงแค่ฝันนึก อยากจะได้ในดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นเกียรติไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งความร่ำรวย มันพร้อมที่จะหมดไปนะ อาจจะได้ ถ้าฝันแล้วก็ดำเนินตามฝันนั้นอินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลละห์ มันจะได้ตามนั้น หะดีษนบีกล่าวว่า อินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวา แต่ละคนจะได้รับตามที่ตนเองนั้นได้ตั้งเจตนาเอาไว้ ปักหลักเอาไว้ นั้น ฝันในดุนยานี้อาจจะได้แต่ถ้าเราในดุนยานี้ได้แล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์อาคิเราะห์มันไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมายเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดุนยาเนี่ยความสำเร็จในดุนยา ความสุขในดุนยา เมื่อเทียบในอาคิเราะห์นั้นมันน้อยยิ่งนัก มันเหมือนน้ำที่ติดปลายเข็มมาแค่นั้นเอง นั้นท่านอุรวะห์บินซุบัยร์เนี่ยได้รับการปลูกฝังในข้อนี้แล้วก็ สิ่งนี้ซึมซับอยู่ในจิตวิญญาณมาตั้งแต่เด็กเลยนั้นตั้งแต่เด็กก็ได้ตั้งเจตนาแบบนี้ว่าฝันของฉันนั้น ถ้าอัลลอฮ์จะให้ฝันในยิ่งใหญ่ความฝันอันยิ่งใหญ่ของฉัน นั่นคือสวรรค์อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะชีวิตของท่านก็ดำเนินตามความฝันอันนั้น แต่ถ้าฝันไปสวรรค์นั้นก็คือมันต้องมาในทิศทางในเรื่องความรู้ท่านอุรวะห์บินซุบัยร์ก็ดำเนินมาในข้อนี้